สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel และวัยรุ่นนอนน้อยนะครับ วันนี้ช่างตี๋ไปซื้อผ้าเทปมานะครับ ก็ซื้อมาสองนะครับเผื่อไม่พอครับที่หุ้มหนังครับ ซื้อมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับช่างตี๋กลับมาพันขาไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ช่างตี๋ก็เอาขาเนี่ยไลฟ์สดเวลาช่างตี๋ไปที่ไหนออกมานานนะครับ แล้วช่างตี๋มันไม่มีที่วางก็ต้องจบนะครับ ทีนี้ช่างตี๋ไม่ต้องจบสิตี๋มีที่วางแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าช่างตี๋ทำไงบางตึกช่วงวันตอนครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ก็มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปไปเรื่อยๆช่างตี๋กับต๊อปครับ นี่ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่หล่นละ เห็นไหม <laughs> นี่เป็นรูปเป็นร่างนะครับตอนนี้ รับชมไปคลิปนึงนะครับ นี่ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ยังไม่เสร็จตอนนี้ยังเหลือทำอย่างนี้อยู่ นี่ครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ดึงตุ๊กเอา ดึง ที่นอนเข้าแล้วนะครับ ก็ดูเดี๋ยวเวลาไปดู ตอนเสร็จแล้วหน้าตาเป็นไงนะครับ ก็ แต่ทั้งทีขอ ทำให้เหมือนเดิมกันนะครับ เดี๋ยวดูทีนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทำขากล้อง นะครับ ก็อันนี้ที่เราทำอันนี้เราก็หุ้มเอาไว้เหมือนกันครับ นี่ นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ก็ช่างตี๋ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ช่องช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ ก็ คลิปนี้ช่างตี๋ก็ขอลาบ๊ายบายทุกคนนะครับ ลาทุกคนเลยนะครับ ก็ฝากติดตามทืบไลค์ว่าขากล้องช่างตี๋ก็อยู่ได้นานไหม ก็ทุกคนก็ลองคอมเมนต์มา ว่าขากล้องช่างตี๋ก็อยู่ได้นานไหมหรือว่าโดนใครทำไปนะครับ ก็ สำหรับวิดีโอนี้ช่างตี๋ก็จบเพียงแค่นี้ครับ